ทีมไหนอะ
นี่ไงเอ่อมิก
เช็คบอลแล้วคือเล่นแล้วนะ
มิกดีมกราฟเนี่ย อ่า
กูอยู่ข้างเดียวพี่
อ่าแล้วมึงส่งให้มันทำไมเนี่ย
จะเลี้ยงมันจะเลี้ยงไปไหนวะมันอีกนิดนึงก็ออกสนามแล้วไอ้เหี้ย
การมาเล่นแทนดิ
เอ ที แอล ไปการหนึ่งหนึ่งไป เอฟ ไอ
อีกนิดนึงมันก็ออกสนามแล้วมันจะเลี้ยงไปไหนวะ
มีน้ำอ่ะน้ำในเก๊ะเอ้ยไม่ใช่ในเก๊ะ ในไส้บัตร
โอ้ยไม่ได้ทำไมไม่ได้
จริงนะเนี่ยบอกคุยกับใครคุยคนละแบบ
ก็นี่ไงนี่ไงเช็คบอลแล้วไง
นี่ไงเจอการบล็อกเข้าไปสวยงาม
เออลงไป ให้บอลล่างเลย
นี่เป็นไงเป็นไง เนี่ยตึง ไอ้ดิมส่งไม่ดีนะ
อย่า
มึงต้องส่งระดับบนกับล่างมึงไปส่งระดับหน้าแข้งมัน เนี่ย
แม่งเอ้ยเมยไอ้สัตว์เอ้ย
ได้เลยได้เลยได้เลย
นี่ไงแม่ดูสเกล นี่ส่งเป็นมือนึกอะไรไม่ออกไอ้สัส โอ้ย
บล็อก
นี่ตรงไหนเป็นจุด drop point ตรงนี้นี่ไง step back เฮ้ยดูมุมนี้โคตรเท่เลยนะเหมือนลงมากเลยเฮ้ยเป็นไง steal
ไปพูตัดไป
ตายตายตาย อ่าอย่า
เลยไม่มีทางผิดอ่ะ
เดียว
ไอ้สัตว์บอลตกตรงหน้าเลยไอ้กาเลย
โอ้โห
โฟกัสมันประหลาดมาก
คนแม่นๆยังไม่จริงว่าวอ่ะ
ไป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 
ให้บอลดิให้บอลเออให้บอลให้เปรียบ
กลางว่าง
โอ้โหจะส่งอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยตรงล็อกล็อกตรงล็อกตโล
เออแกถ้าเป็นไอ้กราฟนะถ้าเล่นจริงจะส่งแล้วนะ
กราฟโชว์อะไรก็สูง
เมื่อกี้อิจฉากูยังไม่ทำแต้มขอขอกูทำแต้มก่อน
บ้า
ก็พูดดีนะ
อืม
สวยสวย เอาตั้งไป
ส่งออกเลยต้องเล่นเยอะ
นี่ไง นี่นี่นี่ลอก ชอบ
ไอ้ก้าวทำอะไร
ชอบ โคตรชอบพี่แจ็คพากเลย พากได้ทุกทุกทุก
ไม่ได้ป้าเขาเรียกเขาเรียกบท
ทุกสถานการณ์อะ
พูดไปเรื่อยเปื่อย
เหมือนพากพากไปในตัว
มันตลกดีเด็กๆเล่นหาย
เอ้ยขาหลุดเปล่า
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมานี่มานี่
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
นี่มันเล่นเหมือนมันสูงร้อยเก้าสิบเลยเนาะ
ทุบมันทุบมัน
สูง
ทุบมัน
สูง
เนี่ยเขาจะเอาปาดหัวอยู่แล้ว
อืม มันตัวผอมไงมันเลยดูตัวเล็กแต่จริงๆมัน
เออใช่มันเลยดูตัวชะลูด
จริงๆมันตัวสูงแล้ว
อ้าว
เล่นต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว นี่ไงเฮ
นี่
นี้
ยเป็น่ไง
เลซ้ายด้วย
ความมุ่งมั่นในการวางซ้ายจริง
แต่วางซ้ายลงทุกลูกนะวางขวาไม่ลง แต่ถนัดขวานะ
นี่ขาคู่
Yeah.
อย่า
มามามา
ในความอิจฉาริษยา
นี่กราฟมั่งกราฟขาคู่
ๆอ้าว
นี่ไง ด้วยเป็นไงกิ่งเลย
เลขิงอะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเลี้ยงบอลสามสิบทีในแรงสำนักเรา นี่ไงได้สิ
นี่ขวาไม่เคยลง
เออมันเลขวาลงที่ไหนแล้ว
สวัสดีสวัสดีครับ
กราฟต้องเลซ้ายตลอดชีวิตแล้วแหละอย่างเงี้ย
ตัดแขนขวาทิ้งไป
ผมฝึกไว้ขิงพี่เบล
ตัดแขนขวาทิ้งไป
เฮ้ยดีมกันแล้ววะ
สวยงาม
โอ้ยเหี้ยโคตรยาวเลย
โอ้ย
แขนขายาว
อะไรอ่ะ
ไอ้กราฟ
ไปแล้วครับ
มันกระโดด rebound อะ
นี่พี่บอยดูไอ้กระจอกไปเลย
อ๋อ
นี่จิงโจ้สเต็ป นี่
อ่ะ
ไอ้บอยสเต็ป
ได้
เราต้องหัดบนพึมพำแบบพี่แจ็คบ้างจะได้แบบ
โอ้ยคนที่แม่นที่สุดด้วย
พากเก่งนะ
ไปโรงพยาบาลที่กรุงเทพ
โรงพยาบาลแม่โรงพยาบาลกรุงเทพหรือว่าไปกรุงเทพเลย
ได้ไหมเหรอ
แต่เขาเป็น
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โรงพยาบาลแยกอีกของศิริราชอะ
ใช้เบอร์หนึ่งดีครับ
ฮะ
เข้ามาเข้ามาเข้าบอล
ศิริราชเบอร์หนึ่งเรื่องเรื่องผ่าพวกนี้
โอ้จะยิงอีก
มันเป็นโรงพยาบาลแยกของศิริราชอะไรมหาอะไรอะไรไม่รู้
ส่วนใหญ่พวกนี้เขาเรียนหมายถึงว่าเรียนสาขาวิชา กับเหมือนว่าลูกศิษย์กับอาจารย์ในการผ่าเกี่ยววิชาแพทย์
สวยงาม
ขับรถไป
เขาดี ส่วนใหญ่เกี่ยวกับกีฬาอยู่แล้ว ผ่าตัดพวกนักกีฬา
ที่มันแม่แม่บอกว่าเขาเป็นหมอเฉพาะทางบาสเลยไม่รู้อะ
ไม่คือเขาเป็นเขามีเหมือนทีมทีมแพทย์ของนักกีฬา
ดังนั้น
เยอะ เขาจะรู้เส้นทางดีว่าต้องผ่าแล้วให้นักกีฬากลับมาเล่นอะไรเงี้ยไม่เหมือนกับ คนธรรมดาไปบาดเจ็บไม่เหมือนกัน เห็นบางเคสวันเดียวก็เดินได้แล้ว บางเคสนะเดินได้เลยใช้ชีวิตปกติได้เลย
ก็หน่อย
นึกว่าผ้ามาแล้ววิ่งได้เลย
ไม่ไม่แต่ว่า
เอาไม่ได้หรอก
คนพามาแล้วมันจะเดินไหวหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอ้มันจะระบมเลยแหละ
ถ้าผมจะได้ผ่าอีกทีก็ปีหน้านั่นแหละ
แต่แต่ตอนมึงผ่านะขานี่ตึงเลยแหละ
แม่บอก
งอก็ไม่ได้ยืดก็ไม่ได้
มีคิวปีหน้า
แม่ไม่คิดผมไม่ให้ผ่าปีนี้กระดูกมันโตไม่เต็มที่
เฮ้ยใช้ท่าคารวะนะกันด้วยท่าคารวะ
โอ้คนเยอะนะ
กินหน่อยเมื่อกี้หน่อย
เยอะเยอะจัดเลย
หรือว่าวันนี้พี่แจ็คไม่มาแล้ว
เออวันนี้พี่ตีไม่มาพี่ตี
นั่งอยู่หน้าบ้าน
เห็นขี่ผ่านไง พอดีลูกบาสอยู่ที่บ้าน
หรือว่าอิ่มอิ่มกันแล้วไม่มีใครมาแล้ว
จริงแล้วถ้าบอกก่อนนะว่าเออเดี๋ยวถ้ามีคนเยอะกว่านี้ก็ได้ว่าจะมา นี่กลายเป็นว่า ไม่พอ
ไม่ได้
ไอเราเล่นได้ก็ไม่เชิงว่าจะอิ่มมากหรอก เพราะว่านี่กินข้าวมาอย่างเงี้ยแล้วมาเล่นอ่ะเดี๋ยวผื่นขึ้นอีกหายใจไม่ออกตายอีก
อืม
แสดงแสดงว่าวันนั้นแจ็ค
นะ
จะหาหมอนี่พาหมอพิษมาแน่เลยเลยเล่นไม่ได้มาต้องหลายเดือน
นี่
ไม่มันแล้วแต่ไอ้นี่แล้วแต่หมอแล้วแต่ความเคยชินของเขาที่ผ่า แล้วหมอคนเนี้ยเขาจะไม่ให้ขยับ ไม่ให้ขยับเล่นกีฬาเลยอะสี่เดือนอะ ประจำอยู่แล้วหมอคนเนี้ย
แต่ถ้าคนอื่นน่ะขยับเลย
ถ้าคนอื่นเขาจะให้ให้ให้ลองเดินเลยให้ลงน้ำหนักได้เลย
เฮ้ย หรอ
แต่ว่าของกูอ่ะเขาเจาะรูเบอร์ใหญ่แต่น็อตที่ขึงอะมันอันเล็ก
อืม
เขาเลยไม่อยากให้เดินเยอะเดี๋ยวตำแหน่งมันเปลี่ยน
อ๋อ
มันไม่ได้ยึดน็อตอย่างเดียวนะมันแค่แปะเอาไว้อะ ให้เอ็นมันขึงไว้เฉย ถ้าเราสลับเยอะ
อืม
นี่ทับทับบ่อย บ่อยแบบแต่แต่เลย
ซึ่ง ทับบ่อยนี่กลัวกลัวกลัวไอ้กราฟมันจะตายก็
เฮ้ย
ทับบ่อยครับสรุปขาดอีกคน
มีเบอร์หมอนะ
มันทับแล้วมันไม่ใช่ว่าอะไรนะหน้ามันจะทิ่มลงมาไม่ต้องงั้นมันก็จะง่ายท้อง
มีเบอร์หมอสองคนแล้วนะ เรามี
ไอ้กราฟอะ
ไม่ต้องกลัวเรื่องขาดเรามีเบอร์หมอสองคนแล้ว เฮ้ยกราฟเลทับไปเมื่อกี้นี่ ลงมาดังแป๊ะ เท่าไรแล้ว
ไอ้กราฟมันไปใครยิงกับใครมาวะไอ้ลิมอะ
อ้าว
แม่งยิงเดี๋ยวนี้ยิงยิงยิงพุ่งอะ
โดนสิครับ
นะแจ็ค มันเดินแบบลิ้มมาไงว่ายิ่งยิงยิ่งพุ่งอะไรเนี่ย
ยิงแหลมมา ไม่ลงเติมหน่อยเยี่ยม
ภูจริงๆนี่สูงเท่ากราฟเลยนะ
มันวางบอลดีด้วยนะวางบอลบนอ่ะหมายถึงว่าถึงร่างกายแบบพอข้างๆสมมติมันก้าวขาผิดนะแต่วางบอลก็ยังวางปกติได้
ใครภูอะ ภูหรือกราฟ ภูหรือกราฟพี่
ถูก บางทีมันมันมันจังหวะมันเพี้ยนไปแล้วมันก็ยังวางบอลได้ปกตินะ
นี่ นี่ชอบขาคู่ ขาคู่แล้วก้าวอีกหนึ่งก้าวได้
เนี่ยครับโชว์สามขา ลงสามขา
พี่แจ็คไม่คิดได้ไงวะ
ฮ่าทุกเม็ด
ได้อีกขาหนึ่ง
ต้องนอนลงไปอ่ะต้องนอนท่านอน
โชว์สามขา ล้มใช่ไหมสามขานี่คือล้ม
ลงยก นี่
นี่ทับทับอีกแล้วบอยแบนแบน
นี่ยกยก
เดี๋ยวปีหน้าเขาให้ไปห้าใหม่ใช่ไหม
เดือนเดี๋ยวพฤษภาผมไปยอมนอนเลย
ไม่ถึงให้เอากลับ
พี่น้าบอกให้เอากราฟมาเป็นเพื่อนหน่อย
ไอ้กราฟนอนเตียงข้าง
ยืมยืมอะไรมันนะ เอ้ยสวยเว้ย
นี่ เอ้ย
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวนี้มีท่ามีทางเว้ย
บอยมึงนี่โง่เว้ย บอยแบนแต่แตกแล้ว
อ๋อมียกมือเดียวประกบแล้วก็วาง
เอ้ยลงไหม
มึงแอบไปดูใครมาท่าเมื่อกี้ครับ
มีการแบบอันนี้นะ
หวยกราฟโอ้ย
ไม่มันเป็นจังหวะ จังหวะวางให้บอลนิ่งไง
นี่นี่โอ้ย
นี่ไงรอใครก็ไม่รู้ นี่ก็ยืนเฉยๆเลย
ตก ตกกระจายไม่มีใครกระโดดกันไปวะไปบ้านเลยไม่ลงเลย
ไม่กันเลยอ่ะ
หัว
นี่น้องเมกเอง
เฮ้ยลงว่ะ
ตัดปัญหาปาทิ้งแม่ง
ๆเมื่อกี้มึงแรงกว่านี้ลงเลย
ลงว่ะ ลงเลยคนอื่นไปแล้ว
เยี่ยม
ขิงขิงขิงสุด
เดินไปเลยด้วย
การมึงตามกูเลยได้ไหมครับมึงแม่งคนเดียวไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่
ๆโอ้ยยา
นั่นแหละเยี่ยมมาก
ขาดขาดขาดกูว่าขาด
เปล่าครับ
เออเจ็บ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 จริงอันนี้เจ็บจริง
อ๋อ หน้า
เปล่าครับ
บอกครับ
เอ็นคอเสบ
เปล่าครับเลย
เอ็งคอเอ็งคอขาด
เหี้ยกระดูกมึงแหลมไหมครับ
อันนี้ปรึกษาพี่ตีได้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ขอยังอยู่กับบ้าอยู่ไม่เป็นไรขอยังไม่หลุด
ไอ้ดีมึงโดนบอลยัง เฮ้ยมันหน่อยไหม
พี่ปล่อยยิงดิครับยิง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 
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้ดีนะมึงของบอลคนเดียวนะดีนะ โอ้ยดีไม่ห่า
โทษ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 
อามึงต้องท้าไม่ตายแล้วอาปาก
บอลนะโชเนี่ย
เหยียบอยู่คนเดียว
โวยสุดๆแอะ โดน
ยังยังเช็คเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปเดินไปเดินไป
เนี่ย่
นี
เฮ้ย ใครยิงวะ
อ้าวโดนอีกแล้วเจ๊วะ
เข้าไปไปชนกันอีก
อ่าโดนอีกแล้ว
พี่บ่อยแม่งอันตรายชิบหายเลยพี่บ่อยเนี่ย
เอาคนกับเขานะ
อันนี้มึงได้ขาดแน่มิก
อันนี้เอ็นไขว้หลังนะถ้าชนหัวเข่าอะ
กันด้วย
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ฮะ
น้องเจ็บแล้วพี่มาแทน
ยืมรองเท้าไปดิ
ไม่มีขาดตรงนี้ไม่มีขาด
กันคุยเลย
ต้องมีแบงค์แล้วแหละทั้งนั้น
เอ็นแข็งแรง
ไป
มิวมิวมาแล้วมิวมาแล้ว
อ่า ไอ้การมันเล่นไม่ได้เลยการมันเข่าฉีกอะ
อ๋อมีไปแล้วมีไปแล้ว ไม่ถ้าถ้าชนหัวเข่าส่วนใหญ่เป็นไอ้นี่เอ็นไขว้หลัง
ไม่ใช่ขาด เออ
อามิ
อะไรใช่เหรอ เนี่ยได้ปะ ได้เราได้
ได้
ง่วงจริงเลย
ไม่นั่งดี
เอาเบอร์หมอไหมมิก
น้องออกเอา
ตีหน่อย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 
ตัวพี่ลงมา
โอ้แรงไป่
นี ขาวนก่อน
อืม
อุ้ย
กี่โมงแล้ว
อุ้ย
ไม่ใช่บาสเอา
ล่วงไปแล้ว
เรียบร้อย
อืมอืมเฮ้ยไม่แอร์วะ
ไอ้ยะ เอ้ดูการเติมดูการเติม
เฮ้ย
ลืมอะไร
เอ้ย
เฮ้ยปานจริงไอ้
ลืมประมูลของมา
เราได้โดนลอกครับเติมเติม
เค้กไอ้เค้ก
โอ้สามทีมันต้องลงสักทีอยู่แล้ว
ได้ได้อยู่ได้อยู่
เอาหน่อยเอาหน่อย อย่า
สี
นี่มันใครดีชัดๆหืม
สนามสวยนะ ว่าสีครีม
ใครดีชัด
นี่ไงเพื่อนตัวพี่โอ้
ๆเออ
ยคอนคอน
เฮ้ย มันฝึกกินดีนะกันก็กันก็ยังเล่นได้ไม่เต็มที่เลยเนี่ย
รองเท้าไม่ดีเนี่ย
ไม่ใช่เล่นไม่เต็มที่
ยังไม่รีบพาเนี่ย
เล่นไม่ได้
ไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทัน
ไม่ได้
ถ้าถ้ายึดตามที่หมอบอกนะ
ถ้าพาตอนเนี้ยทัน
ไม่ทัน ถ้าผ่าตอนเนี้ยทัน
แต่หมอไม่ให้ผ่า
เออ
ทำไมอ่ะ
อายุไม่ถึง
กระดูกมันยังยืดไม่เต็มที่ เขาบอกถ้ากลัวผ่าแล้วมันไปเจาะตรงกระดูกอ่อนมันขาข้างจะยาวกว่าแล้วขาข้างนี้มันจะสั้นอยู่เลยนะ
ก็เจ้าสองครั้งนี่เดี๋ยวเท่ากัน
ก็โอ้โห
ให้ผมเดินไงอะ
เป็นไง
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
เออแจ็คแจ็ค ก็เจาะสองข้างดิ
เจาะข้างเดียวก่อนถ้าโตไม่อันนั้นยาวเกินไปตัด
เออเจาะทีเดียวสองข้างเลยจะได้เท่าเท่า
ชอบแบบนี้
อ๋อ
วันนั้น
อีสกี้สกี้สกี้
ก็ทำอีกข้างให้ขาดอ่ะแล้วก็ไปต่อ
นั่นน่ะอ้วน ใหญ่
นี
ต่อพร้อมกันเลย
่
อ่าทีมก็กราฟ
เออเออพี่แจ็ค ไปผ่าข้างนี้ก่อนแล้วข้างนี้ค่อยขาดตาม
เออสวย
จะได้เท่ากัน
เฮ้ยแต่อย่าลืมนะว่าระหว่างระหว่างผ่าตัดอ่ะมันจะมีสภาวะขาดไอ้ข้างที่เราลงน้ำหนักเยอะเกินไป
ขาดเพิ่ม
ได้เพราะว่าการใช้ชีวิตนี่แหละ
กันข้างไหนข้างขวา
ข้างขวาข้างนี้
เออซ้ายมันจะรับภาระเยอะ
ตอนลงลงขวาเหรอ
เดี๋ยวสักพักอ่ะข้างซ้ายมันจะรับภาระเยอะ
ลงตอนลงลง
โอกาสเสี่ยงที่จะขาดสูง
เฮ้ยยิงงี้เลยเหรอ
ขวาเหรอ ลงลงขวาก่อนหรือว่าไง
ลงซ้ายนั่นแหละแต่ว่ามันบิดขวา
โดยมากจะขาดทั้งขวานะ คนเทคซ้ายอ่ะ มันจะขาดทั้งขวา
ยิงเองมั้งดิยิงเองดิส่งเพื่อน
อ้าวเกี่ยวกัน
ไอ้ตั้มก็ขวานี่ก็ขวา เอ้ยส่วนใหญ่มันขวา จังหวะ
แล้วทำไม
เย่
แล้วแล้วพลังมันพลิกมันพลิกข้างซ้ายก่อนปะ
นั่นน่ะดิ
ไปเปิดบอลเลย
จังหวะตกมันเอาขารับภาระไงจังหวะลอยไปล่ะจังหวะตกขาขวาเราค้ำอยู่เสียจังหวะ
เฮ้ย
เฮ้ยตรงหรอก เท่าไหร่ครับ
ครับมึงยิงสามแล้วครับยิงเลยครับแล้วครับแล้วใครยิงสามแล้วเนี่ยไป
นี่โอ้ยเห็นไหมดูกันด้วยท่านเชิญ
ยิงดิ
ฮะนี่ลงพิกอัพเป็นไงไม่ลง
มัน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 จะลากได้ไอ้
ไปนี่
เฮ้ยติวเว้ย
เอ้ดูตัวความเร็วสูงเอ้
ส่งอยู่แล้ว เฮ้ย
ย
อืมโอ้ยถ่ายรีบจะจบแล้ว
ตีน้อยตีน้อยมิวกันหน่อยนี่
จะจบแล้ว
ไปล้างมือก่อน
เรียบร้อย
ยาก เออ
เย้
เป็นไงเป็นไง
เลยซ้ายอ่ะเลยซ้าย
เลวุฒเลวุฒ
เนี่ยมันเคาะบอลแรงอ่ะดีม
ไม่ดีมันช้างตัวสวยอย่างวะ
ตัวมันเบา
ข้างในมันมีแต่การ์ดนั่นใช่ไหม
เฮ้ยหลอกอีกแก
ร่างกายมันไอสามารถสร้างเอนไซม์มาย่อยแป้งไอ้ย่อยควันเป็นแป้งได้หมดแล้วแป้งมันเป็นพลังงานได้หมด นี่นะดูตัวมันลอย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวมันเบาไงพอเราลอยมันสวยจังหวะเทคมันเลยสูง คล้ายๆลูกโป่งสวรรค์ใช่ไหมที่เขาอัดแอดแก๊สเข้าไป
เปล่า แขนครับแขน
นี่แหละตัวต้นแบบ
จะโดนรอยลูก
อันนี้คือตัวต้นแบบคล้ายๆไอ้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 แปด
เอาเนี่ยเปล่าเนี่ย
ไอชีไอไอบาโตโลมิวคูมา มันชื่ออะไรนะ
อะไรอ่ะ
แปซิฟิต้าเหรอ
ไม่รู้จัก
ได้ดูไหมฝาแดง
มิกมิกให้ยัง เขินเขิน เยอะเอาเยอะ
ได้โอ้โห ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
ถ้าวันจันทร์นะน่าเหลือ
โอ้ยเป็นไงเป็นไง
มามาพี่เอา
เฮ้มิวรอแล้วมิวรอตั้งแต่เมื่อวานซื้อแล้ว
แบงค์วันจันทร์วันจันทร์ก็ไม่ต้องเอารองเท้ามาแล้วงั้นนะเอาเป็นรองเท้าอย่างเดียวพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วินเอาไปโยนทิ้งอีก
ก็ไม่ต้อง
ละ
ไม่ต้องเอา
แบงค์
ไปแล้วกัน
เอา
พี่แอปไปแล้ว
สวัสดี
รองเท้า
ครับฝาก
ค่ะ
มาไง
ร้านด้วยนะ
หายไวๆนะกัน พี่แจ๊คสวัสดีค่ะ
ครับ
อะไรนะเฮ้ยสวัสดีไปแล้ว
เฮ้ยลูกบาส